สบายดีสวัสดีค่ะทีเอชที่ทุกท่านทุกคนค่ะมานี่นะทุกคนนี่เหลืองจะมานะเนาะก,ก็คือหนองเนาะมาเอาคลองแบบนึงแหละก็ซิเม่อแล้วนะทุกคนอ่อนก็นเลยสื่อคล้องฝากเมื่อไห้แ่น้นำนะนองก็มาสื่อขอบเนานะทั้งหนองทั้งอายพาปากันสื่อเนะอาะยยาดแต่บบ่มีค้องอ่าวง่ายคือบ่มีคล้องฝากให้ทั้งบานนะั่นเองเนะาะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวอ่อนไปไหนก่ น,นีอาข้าวเกลียบปลาทะเลโอ้โหแบบน้อยนักได้ที่จะได้กินนะนะทุกคนออนี่ต้องถอดก้อนอน,นั่นนะเดี๋ยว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 เดีเดี๋อวเี๋ยวเดี้ยวเดี๋อวนดี๋ยวเดี๋เดี่ยวอ2-3๋ยวขอีดก่อนใหีทุกคดีอดแบบขนาด,อดนีอดีวยเดียวเดสามารดกินได้ยแยบไบด้วยแล้วเนาะอันนี้อ ้ะกล่าวงา,านคือหากินทีนนน่บอดายนะอยู่บ้านมีแต่อยู่ไทยอันนี้คองจังหวัดเม่างบูโบโูหูประสานกฤษอ่านบ่ปเป็นนะคนงานทุกคนเนี่ยๆนี่แหละอ่านผลกระสือกาแฟเมื่อพรอมเลยเดอ้อกาแฟซูปเปอร์คอฟฟี่มิกคนมาพอดี้เนาลงหน้าพอดี้พอทำสิกิน แตกะฐีสําคัญน,นะทุกคนทุกคนคะอันนี้คือกระปิเนาะเอออันนี้กระปิใต้กระปิใต้ก็คือกระปิหุ่งแบบนี่หอมมาดิอ้อนลองชิมเดิทุกคนกระปีตุ้งแฉบแห้งกระปีตตไตเองี้คือแฉบดีขนาดนี้่อเป็นขืนซื้อเลยบอก่โอ้ยอ้อนอยังว่าแบงเอาอยู่แต่อันเอาอันหนึ่งพอนี่เนาะ อันนี้ซื้อมาแจกเพม่อนวันเนาะอันนี้ซื้อให้เจ้าของอู้ยสุดยอดอะไรปุ๋งแช่แลยวได้เนี่ยนะข้าง,นนบบนงในมันเป็นแบบนี้คนหอมลองชิมดิอ่ะกะปิกะปิปุ๋งโบเดมีได้อยู่แถวนะชิมจังน้อยมันเค็มๆโอกเค็มๆมันเป็นแบบกะปิปุ๋งนะของดีสตูนของดีสตูนเออแม่แล้วนะเนาะแครกินกับเขา <c oughs> อันน้องไม่กินโตข่าวลรอทุกคนนี่เนาะและ้วแต่คนหยาดบุมีอ่าหยาดบุมีเครื่องผูกคล้องฟังน้อยหาดนี้เนาะเดือนเดือนหกเดือนเจ็ดนะทุกคนนี่คั่นสื่อพวกคล้องผูกเครื่องผูกเครื่องฟังสื่อเมื่อจากไข่แลได้ทุกคนอยู่บ้านบหัวหอละเทไรหอแล้ะสาวด้วยสิมหาผันก่อนหรือฉีบผันหอหนึ่งอะนะหอหนึ่งจำสิบหาหออยู่ไหนก็สิบหา สิมหาบาท์ดนอนแมนอันอุ้ยอันนี้อยู่อยู่นีเซ้าบาททุกคนโอ้โหเบิร์นซื้อเมื่อซื้อมา่ลไรอันนี้ทุกคนเลยนี่มะเครือมีเครื่องหูของฟังเป็นสื่อได้เด้อน้องมีกันไ,ไ,ได้เฮ้ยไอ้กระสิมีผักกาดผอมนอนผักกวางตุ้งอันนี้ผักกาดเข้านอนทุกคนแล้วก็ผักกาดข้าปีทันเบาผักกาดข้าวนี่ผักกาดเข้านี่ก็มะเครือแล้วกั ฟักทองมันอึหอ,อมเนาะแต่มันเพิ่นอันนะั้นของไทยทุกคนอยู่บานก็มีคือกันแต่ว่าแพงนะคนก็เลยซื้อเมื่อตกนี้แล้วก็ถั่วพุ่มลายเสือพานอ๋อถัว่วถั่วพุ่มนั่นเองนะทุกคนลายแห้งคนแต่อยู่บานมันแพงนะก็ะเลยซื้อเมื่อแต่ก็มีรดดีบอมขาดอะไรคือรถด,ดีอ่ะอันนี้ของของล้วก็ยังชั้นเนานะอันนั้นแม่ยนะทุกคน เปินได้เสื้อให้แม่พร้อมเนี่ยเปินเอาแม่มักใส่เสื้อมาแกลเพผ่อนเอาทุกคนเนี่ยเสื้อขาดเรายังใส่เอออยู่บ้านเสื้อขาดเรายังใส่เพผ่อนวะอ้อนก็เลยบอกว่าเออว่เป็นยังตอกเนาะใช่ไเพผ่อนก็อยากบอกงานคืออยู่ใกล้พอใกล้แม่เนาะว่าขี่เดือนแต่งแล้วก็ไฟโคพร้อมเลยทุกคนอยู่บ้านสำคัญแห่งอันนี้สม่ำหอยกันนี้มันกันน้ำได้เนาะเนี่ยเออที่หาวซ้ำรวยเมียกันน้ำได้เนาะมักคือยังมีแต่ของดีๆเลยทุกคน สองสามหลอยผืนไปหูได้กองอายมันจะเป็นสือเไม่ได้เงี้ยอีอ้อมเบิร์ตเลยทุกคนส่วนอ้อนบ่ทุกคนส่วนอ้อนนี่เสือนี่ทุกคนไห้แ่จันมันบ่ได้กินผืนบุกินสือเป็นนั่ทุกคนอันนี้ขาดบ่ได้ไดดเนี่ยอันนี้คือขาดบ่ได้แน่นอนเลยแบบเท็ดกระเพาทุกขงังต้องนี่กินทุกขังใ้อันนี้ ก็เลยแบบแบงเบ้าไปน,น,นะนะบุคคลได้ซื้อายเราคือทำ้นก็บ,บอกว่าต้องซื้อเราที่จริงอะแต่ก็อยากซื้อให้คนเนาะแต่กระดรษดดีหอยใหญ่อันนี้ได้หอยใหญ่เมื่ออมนองได้หอยหน่อยว่าเป็นยัง <c oughs> แล้วก็ขะนอสุกก่อนทุกคนเนี่ยขนอสุกก่อนขนอสุกก่อนได้ซองเนาะได้ได้ซองอันเพราะว่าอ่าอยู่บ้านมันแพงเนาะก็เลยซื้อถ้าเธอได้เมื่อให้เธอหน,น่องได้เมื่ออะไรก็เลยซื้อให้น้องสองอันไปเลย นี่แล้วก็ทุกคนมามา่มามันแสบพนะก็เลยอยากยให้เมย์ได้กินเนาะของแสบมามา่าสองหอยให้เพื่นได้กินนี่และแล้วก็จะได้อ,อ,อีกนางอีบันนี้แล้วก็นี่เพื่นว่ามเมื่อยๆในจักหน่อยเนาะส่วงนี้ทุกคนนะนะเมื่อยแในจักหน่อยนี่ทุกคนแล้วก็เกลือแร่เนาะเพื่นว่า อีกอย่างอนะแม่ช่วงนี้เมือม่อยๆนะก็เลยซื้อกระแห่เป็นซีพนะห่อเนาะห่อละเจ็ดบาทแล้วก็ได้ยาดมมนันน้นาดมแล้วมันดีอย่างมันดีๆอะยาไขแม่พอพ่อ,พอ,พอแม่ได้ใส่นะทุกคนเนาะก็เลยนี่อันญานี่จริงอ่อนแต่จะมีอันหนึ่งเนาะนดมแล้วมีแห้งแต่ก็เวลาแบบคืออ่อนนะทองเนาะแปลว่ามันกินจะพาว่าอ่าอ้อนนะกินอนั้นกนะ่ไหนเนาะทุกคนกินอา กินยากินยังบรได้เนาะก็เลยใส่อันนี้ทาท้องเวลาท้องอื่นท้องยังก็ได้หรือว่าปวดหัวเวียนหัวงยังดมใส่ดมใส่ท่ายังไดเบิดคนะทุกคนเนาะออนก็เลยเสือเพ่นปวดนึงคนน้อยไปก่อนทำเพิ่นใส่ดีค่อยว่ากันอีกทีเนาะคอ่อยคือขวด,วดใ่ญ่เพิ่นเพิ่นลองใส่ก่อนนะคนในก็ไดชื่อห่อยส่วนนอะนทุกคนแล้วนะออบองเลยทุกคนเนาะแหละก็มีสางคนไทยในอ่าอยู่บอนออนนี่แหละทุกคนเนาะ พิ่นได้น้ำผึ้งป่ามาให้ค่ะไหใหม่แล้วซองขวดรอบนี้ทุกคนหลอบนั้นคือไห้ขวดหนึ่งเนาะแหละกะฝากไห้พอปูครึ่งหนึ่งเนาะแหละเอาไว้กินครึ่งหนึ่งอันนี้ซองขวดมีเลยสิไห้อ่าแฟนกันเลยเออให้พอเท้าไปซากขวดหนึ่งวันนะทุกคนออนบอกเลยว่าคนไทยใจดีายก็ต้องขอบคุณช่างไงเพิ่นนาะเพิ่นอ่าที่เอ็นดูพวกเขานะและกะไห้น้ำผึ้งมาให้เนี่ย อยู่บ้านนะ่ะจำกินกับข่าวเลยทุกคนเทจังหน่อยเลยจำกินกับขาวเหน,น,น,นียวเซแซรแจะทางบ้านบางทงเอาผสมกับเอียงเอาไปผสมกับเอียงกระแสแอบนาะหรือ,อน้ำผึ้งมะนาวอียงเอียงกัแเสบเบิดเนีเน่ยอ,อ,อ,อันนี้คือสร้างคนไทยเนาะคนไทยขวดหนึ่งมันตกเจ็ดแปดลอยผมบอกลือเป็นพันกับบุูบนเนี่ยใจคือกันนะเสียห,หน้องถึอเมื่หอห้พคอห้เมทางบ้านอย่างเดียวเพิ่นบ่ได้กินเนาะแล้วก็เอียงกอ่เหื้อนนี้นะทุกคน อ่ะอาเ่าอันนี้เสือเนาะทุกคนเสือกามนะอันนี้เสือกามอ่าแฟนสั่งจะไทยว่าเอออยากให้พออืมพอเทาได้ใส่ผ่นว่าเนาะอ่อนกันเลยเออให้คนั่งมาตรงสีจนอ่อนบอสอ่อนกระดคือกานทุกคนสุดแบบสุดไ้แม่เนาะสุดแบบเย็นสบายเนี่ยสุดอ่ามันจะมีส่งกับเสือเนาะสุดละอ่าร้อยร้อยกระดัยนะรออ่า ประมาณลอยๆลอยซียซิปนี่ละทุกคน,นี่ใส่สบายแม่คือชีใส่ได้งามเดี่ยนนะแต่ออนเราเคยใส่เราเห็นเขาใส่นะเนี่ย่ามันนิ่มๆนิ่มๆเลยคือชีใส่มวนดีนี่แหละทุกคนแล้วก็อีกชุดนี้เนาะก็ชุดสองชุดนั่นเองเนาะเป็นผ้าใดอะไรใส่เนี่ยแล้วก็มีอ,อีกอ้อแต่ก็มีอ่ะมือถือเนาะมีโทรศพัพท์นั่ที พี่จะไผ่เนาะฝากไปไหฝากไปไหแม่ทางบ้านแบบ่บยากไถ่โทรอ่า่บยังไบ่อยางให้โทรเสียงเงินนะ่นีองเนาะมันก็เลยหถ่ในใจเนี่ยหลุ่นนี้โทรศัพท์เก่าแต่ว่าทางบ้านนอเมียมีประโยชน์แห่งเลยทุกคนเลยเนี่ยยังดีอยู่เลยทุกคนอันนี้ของหลุ่นเีียงดีโบก่อนเลยหลุ่นเีียงสมสุงว่าสมส,ส,สุงดีแล้วเนี่ยไปฝากไห้แม่พันว่าสิได้โทรเห็นหนาแม่นะ แต่แมนเนาะอ้อนนะบ่มีเนาะนี่แหละทุกคนเนาะข้องใส่ข้องซอยแล้วก็จะมีเชือกแต่ว่าเอาลงกระเป๋าไปเรนะาบนเืิมมาเชียวโชว์เนาะมันจะมีเชืออเงาแบบเอาไว้ผูกอาเพราะว่าลงหน้าได้บานอยู่บานนะจะมีวัวมี้ายเนาะก็เลยไว้อันนั้นนี่แหละทุกคนเนาะข้องที่จะฝากเมื่อบาน ไอแม่กระชีมีประมาณนี้เนาะลายแหงอะไรเดียวสัญญาก็เดียวแซลเสอรกระสอบกระสอบลายหนึง่งจะที่พอจะพอทุกทนค่ะนี่แล้วนอ้องแรงงานเหล่าที่มาเห็นงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะเห็นกินยัง้งแสบใหยั้งสบายหรือว่ากินหันกินนี่ได้ยัางแนวดีๆเนาะกะอยากให้พ่อแม่ได้กินน้ำนะทุกคนเอออยากให้พ่อแม่ได้กินน้ำใจส้จากันใส่สบายอยังกะเอออยากให พ่อแม่ได้ใส่อย่างไ้พ่อแม่ได้กินกินคองดีๆอยังประมาณนี้นเพราะว่าต่อง่ายคือเข้าบริเมื่อต่เข้าก็สามารถที่จะฝากคลองไปใหเ้เคนกินได้นั่นเองเนอะทุกคนดีแล้วนอกจากพัวเข้านาอกระิีบอกงานคือทุกคนเลยเป็นแังสีเลยทุกคนคนเหล่าที่มาเห็นงานอยู่ไทยอ่ะหลายคนแหงนอนถือว่าเออ มียังมียังก็อยากปากห้ทางบ้านได้กินเนาะเห็นยังเห็นยังกเอออยากห้ทางบ้านได้อ่าได้กินได้ใส่ได้ยังอย่างเช่นเกล็ดนี่อะไพปอนอุ้ยกินอยู่บ้านนะมีแห้งอรี่ผ่นว่าอ่อนกันเลยอ่อนกันเลยแบบคุยสื่อให้เพื่อนดีกว่าเนาะทางนี้แต่ก่อนอ่อนก็เคยกินคือกันนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้พ้องก็เลยบ่ได้กินเนาะกินแล้วมีแห้งจะได้ัะแน่ทุกคนหลังจากรับชมรับฟังคลิปจะมีความคิดเห็นอย่างได้ันแน่เนาะในงานเล่าที่มาเห็นงานอยู่ทางฟังไทยเนาะ มียั้งกัอยากให้พอแม่ได้กินได้ใส่ได้อ่ะปู่ยงเขีนอันนี้กับอ้อนบุคยกินกระเทือแต่ของแสบเลยแด้เนี่ยอ่ากะปิใต้เนาะของดีสตูนเนี่ยโอ้ยมีแต่กุ้งทางนั้นอ่ะพอแม่คือสิมักแหงก <c oughs> ินจะไผ่กับเพินเ่นสื่ออะไรได้วยทุกคนสื่อห้กินแน่แหละก็สื่อให้ไปแจกแน่แต่ว่าอ้อนกับบอนเลยว่าขอกระปุกหนึ่งเดอแสบแหงอะไร เอาเอ็นน้ำพริกกับปีไอ้กินเนาะคือที่เสียพันนะทุกคนโอเคนอนสำหรับคลิปนี้เนาะอ้อนกระตองคอโตลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะอ้อนกระตองคอขอบคุณพีเอฟซีทุรูทานที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้หลน์เด้อจ้ะพีเอฟซีมีความคิดเห็นอย่างไดกันแน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปของอ้อนเด้อจ้ะที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เผื่อเป็นกำลังใจอ้อนไลายเด้อจ้ะนอนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย